All right.
เดี๋ยวเดี๋ยวซันตูมตูมเดียว
ลองอัดดูลองอัดดู
ดังกันหมดเลย
Synchronize on my mark. Mark.
ตูมเลยเดี๋ยวมาทั้งตำบล
Remember, stay low, stay dark, avoid guards and gunfire. Here we go.
โอ้ยตายเดี๋ยวเล่นมาทั้งวันไม่เป็นศูนย์
ฮ่าฮ่า
<laughs>
น่าภูมิใจนะ
นี่กูสาปั๊มบอกไว้
Shut down. They're blind.
โอเคย่องนะ ครับ
We gotta bypass the alarm boxes,
ช่องตัวไหนอะ
right?
Control สิโอ้ยมันเล่นเลเวลเท่าไหร่แล้วมันยังไม่รู้เฮ้ยแล้วใครนั่นน่ะ My Life มันบุกโอ้โหออกแนวบู๊จริงๆคุณ My Life จะรู้จะบู๊ไปไหนครับ
คือ คือ คือ
Moving out.
จะบอกว่ามันไปทางไหนเหรอ
Stay low, guys.
โอ้ยเหี้ยโดนทาง
ว่าย
เฮ้ยไอสัจจิมึงเดินมึงเดินไปที่อย่าเดินไปที่สว่างสิเออเออดูมันเดิน
ตำรวจหน้าโม่อะ
All right, bye.
เย่อยู่นี่เอง
เอา
ว่าย
ไอสัน
ไอ้สันเลยไปดีกว่า
ผมได้
มากันแล้ว
ไอ้ดอยโอ
ไปเล้
ย
ย
รอกูด้วย
อยู่ใกล้ๆกันไม่มีบอทให้ช่วยนะเว้ยไปเลยครับ
ชิบเป่งละโอ้ยวายโอ้ยเยอะเลยโอ้ย
โอ้
ไหนๆก็ดังแล้วเอาไอ้ไปยิงแม่งเลยเรือ <laughs> เปิดที่เปิดที่
จัดการเลย
เปิดแล้วเครื่อง อเนกประสงค์ทำงาน
Tablet is up and running. Do your magic. Yo, Chains! Why not tag along?
รอซ่อมด้วย <laughs> เครื่องจีนแดงซ่อมบ่อยๆ
<laughs> อย่าใช้ของจีนแดงนะฮะของจีนแดง
เฮ้ยมัดมัดตัวประกันไว้ด้วย
แม้แต่การปล้นเพชรก็ไม่มีประโยชน์นะฮะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกตุ๊ด
Down, people, and stay put.
มัดมัดมัดไว้กันมัดไว้กัน
เฮ้ย
นี่แน่นี่แน่นี่นี่รอดู
มัดนะฮะมัด
ซันซันรอดูนี่นี่นี่กระโดดทะลุกระจกโชว์โชว์โชว์
โอ้ย
ให้ตายเถอะ
เอ็กมัดตัวประกันไว้กัน
เอาเดี๋ยวเขาเดินเขาเดินพ้นตัวประกันเลยอะ
วายมีหอข้างบนด้วยแหละวายไปดีกว่า
เกมกูวับวับเวลาอัดไปด้วยเนี่ย
เออ เออเออ
กล่องนั้นไปกดหมดยังอะ
กดหมดแล้ว
รอส้มอย่างเดียวนะ
ว่าว่านะ
เครื่องจีนแดงอุ้ยอุ้ย
เครื่อง
ต้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เถื่อน
เข้าใจฮะเครื่องจีนแดงโอ้ย
เราต้องอยู่ด้วยกันเดี๋ยวจะเซลมา
เออใช่ Splinter Cell มานี่ชิบหายกันเลยนะ
กระจาย
ไม่ใช้เบอร์ยังไงอ่ะ
นั่งยิ้มอะ
ไฟฉายไม่รู้อ่ะ เอาเครื่องเจ๊งซะงั้น
ไว้ ตำรวจมาโอ้ยชิบเป่งละ
ซ่อมเครื่องอยู่ซ่อมเครื่องอยู่
ว้ายไปดีกว่า
อยู่ชั้นบนกันอยู่ชั้นบนกัน
เอาแล้วกูอยู่ข้างล่างคนเดียวโอ้ย
ขึ้นมาสิ
ตำรวจเต็มเลยโอ้ย
ไม่ no
โอ้ย
เออไอ้แฮมมาอยู่
โอ้ ไอ้แฮมอะ
เดี๋ยวหาที่หาที่หนีกันข้างล่างตำรวจเต็มเลย
อุ้ยชิบหาย
แฮมอยู่ฝั่งนู้น
Spitter Cell
เซลนะฮะ
มึงมาผิดเกมหรือเปล่านี่เชี่ยนี่ยิงแม่งตายห่าเลย
โอ้มันยิงทีเดียวเลือดลดเป็นเต็กเต็กเต็ก
เซล เซลฮะ
เร็วๆรีบปล้นเดี๋ยวได้กลับบ้านไปดูเบนเทนต่อ
ตายเหอะ โอ้ย
ไอ้แฮม
โดนก้านคอ
ใครใครนอนใครนอน
โดนก้านคอโอ้ย
<laughs> My Life นอนแล้วนะฮะโดน Spitter Cell ก้านคอเข้าไปนะฮะ
โอ้ยโอ้ย
อยู่ชั้นไหนวะ
โอ้ย
มาเร็วไปช่วย My Life ก่อนเร็วมาเร็ว
ชั้นเดียวผมเนี่ยวิ่งไปเร็ววิ่งไปเร็วโอ้ยโอ้ยทุบใหญ่เลย
ชุดใหญ่เลยโอ้นอนยาวเลยครับ
โอ้ย
โอ้ยมึง
โดนก้านคอ
มึงทำเพื่อนกูเหรอเฮียเด็กเฮีย
ช่วยเร็ว
ช่วยก่อนดิ
ช่วยช่วยช่วย ยิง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 มันเดี๋ยวเราช่วยเองยิงมันยิงมัน โอเคโอเค
เกือบเกือบได้ไปนอนในซังเต
เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว Spitter Cell
ตังเตรออยู่แล้ว
เกือบไปนอนในซังเตแล้ว
สั่งเตรออยู่ สั่งเตรออยู่นะ
ซังเตเราอยู่ฮะว้ายตำรวจ
ไปรอด้วยสิเดี๋ยวกูไปนอนทางเอแทนไม่เอา
ซ่อมเครื่องเร็วเครื่องจีนแดงแม่งเจ๊งอีกแล้ว
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ไม้นี่กูอยู่ไหน
สั้นสั้นมานี่ไปชั้นบนไปชั้นบนไปซ่อมมาเร็ว
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่คุ้มกันเลย
ไป
ไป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 
ติ๊กมึงมาอยู่กับเพื่อนเลย